จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินหมูกระทะนะจ้านี่บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้จ้าพี่น้องจ้า เป็นบุฟเฟ่ร้อยเก้าบาทนะจ้าพี่น้องจ้า สิมีหยังแหน่ไปเบิ่งกันเลยจ้าอาหารมื้อนี้สิมีหยังแหน่เนาะจ้า มาแซ่บๆนัวๆกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าก่อนที่สิไปแซ่บไปนัวกันกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในคลิปต่อๆไปนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้านี่ก็สิเป็นเมนูอาหารเนาะจ้าที่เฮาสิตักมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ มีตามนี้เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่อันนี้ตับจ้ะ อันนี้สิเป็นเป็นอันนี้เป็นอิหยังฮะ แกงจี้ แล้วอันนี้ก็สิเป็นหมูเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่อันนี้ก็เป็นหมูที่เราตักมาเนาะจ้ะมุมของทานเล่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็จะมีไอศกรีมเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น ผักเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ ถ้วยจาน อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มจ้ะ แล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาออกพื้นที่เนาะจ้าพี่น้องจ้ามากินนั่นหมูกระทะจ้านี่พี่น้องจ้าผักเฮา วัตถุดิบที่เฮาตักมามื้อนี้เนาะจ้านี่พี่น้องสิเป็นผักเนาะจ้าผักเฮานี่กินหมูกระทะต้องกินใส่ผักหลายๆจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิเป็นพวก สาหร่ายเห็ดแล้วก็ลูกชิ้นเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็สิเป็น หมูที่เฮาตักมาเนาะจ้านี่ อันนี้ก็สิเป็นสะใบายนางจ้าพี่น้องจ้ามาทางหม้อเฮาเลยจ้าพี่น้องจ้าหนูสิเอาผักใส่เนาะ นี่ใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกันจ้านี่จ้าพี่น้องจ้า ราดน้ำจิ้มลงไปเลยจ้า นี่ เส้นจ้า แบบนี้เลยจ้าพี่น้องจ้า ก็สิเสียงดังแน่จักหน่อยแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ้า อ๋อ เส้นยาวเหนียวนุ่ม ผักจ้ะ ค่อย อืม เอาหมูไปน้ำจ้ะ คอยจับพี่น้องจ้ะ หอนๆนะจ๊ะ
กินแบบบ่ปากแล้วบัดนี้
อืม
<laughs>
กินค่ะพี่น้องจ้ะ อยาก บรรยากาศแบบนี้ เพราะครึมๆฝนสิตกนะจ๊ะ ต้องกินหมูกระทะ ปลาใบนางจากเรื่องจากเพื่อนเนี่ย อืม
คือสิมีความสุขคัก
นี่ครับพี่น้อง อืม วุ้นเส้นจ้าพี่น้องจ้ะ ร้อนๆเลยนะคะ ผักค่ะ อืม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่ปังแป๊บ พี่ปังรู้จัก ทำไมไม่เอาช้อน
นี่จ้าพี่น้องจ้า ใส่ลงไปเลย ควันแห้งเลยอยู่ เป่าแล้วจ้ะ ใส่น้ำจิ้มก่อน นี่ ราดลงไปเลย เป่า อืม โอ้ย ตัดเอา
ฮ้อน
โหจังแซ่บ อืม สุดยอดเลย อืม ฮ้อน บ่เป่านี่ลวกลิ้นเด้พี่น้อง อืม เส้นเหนียวนุ่มครับพี่น้องจ้ะ อืม จั่งซี้มันต้องซดน้ำ ซดน้ำ คันบ่เป่านี่กินบ่แซ่บเลยพี่น้องจ้า ลวกลิ้น อืม นี่พี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นส้มตำที่เราไป อ่าตำมาบางหันเนาะจ้ะ มาซิมกันพี่น้องจ้าว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด นี่ อืม นัว
นัวโพดติ
บักพริกลงก่อน นัวอีหลีจ้ะ อืม ผักสด อืม สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ อืม พี่น้องจ้ะ อืม ขออนุญาตกินน้ำด้วยจ้ะบักพริกลงคอ อืม อ่ะ มาต่อกันกับหมูกระทะเฮาพี่น้อง น้ำจิ้มราดเลยจ้ะอืม เด็ก อืม มาจ้ะพี่น้องจ้ะ คำสุดท้าย นี่ อืม อืม อร่อยจ้ะ
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหมลูก อย่าเป็นหวัด เวลาบอกให้รีบอาบน้ำก็ต้องรีบอาบ
แซ่บผัก
มันจะเป็นหวัดถ้าอาบดึกนะแต่บอ เวลาบอกว่าให้เล่นน้ำ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะสำหรับมื้อนี้จ้ะขอตัวลาไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
บอ